ครับมาดูขุนแผนกูบ้านกลาง นะครับ ของเก่าโบราณ สร้างสมัย เจ้าคณะนเรศวรมหาราช นะครับ พระองค์นี้ เก่าแก่ นะครับ ใช้มา นานแล้วนะครับ ผมใช้มาตั้งแต่เป็นหนุ่ม เดี๋ยวนี้ผม70 ปี 71 ปีนะครับ ดูกันก่อนชมกันก่อนนะครับ ที่มา เอา ให้เขาทำ กรอบตรงนี้ให้นะครับ ก็หลายร้อยบาทนะครับ เพราะกรอบพระนี่จะเป็นสีน้ำเลยนะครับ เป็นลายน้ำเหมือนกับ ต้นไม้ที่เขาตัด ไอ้ แช่น้ำนะครับมันจะเป็น สีน้ำหมดเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มี เส้นเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับเข้ามามันก็ลบล้างไปนะครับ มีหมดทุกด้านทุกมุมเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็ถอออกนะครับก็มีเนื้อดินแท้ๆเลยนะครับดินเก่าโบราณแท้ๆเลย นะครับ ดูดิครับนี่ สนิมแดงเลยนะครับ ที่เม็ดขาวๆเป็นเม็ดเป็นหินนะครับเป็นหิน เป็นเม็ดเป็นหิน ที่ขอบตัดตรงนี้เป็น จีกน้ำลงมาลายเต็มกรอบเลยนะครับเป็นเส้นเล็กๆนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เนี่ยด้านหลัง นะครับ พรุ่งนี้ สนิมแดงข้างหลังนะครับ ลงน้ำน้ำเข้าก็ไม่ยุ่ยนะครับ สมัยก่อน ผมหนุ่มๆผมใส่ น้ำเข้าเต็มหมดก็ไม่ออกนะครับก็ไม่ลอกนะครับ เพราะว่าดินมันหลายร้อยปีมันก็ แข็งตัวนะครับเพราะว่า นะครับ ไม่ยุ่ยไม่นี่นะครับ แน่นๆเลยครับ สวยงามจริงๆนะครับ ทรงพลใหญ่นะครับ ผมใช้มาตั้งแต่ เป็นพระอยู่นะครับบวชเป็นพระ20 ปีนะครับเดี๋ยวนี้ผม71 ปี พระองค์นี้นะครับ ลูกชายก็มาใส่ต่ออีกลูกชายก็แต่งงานแล้วก็เอา ผมเลยเอามาเก็บไว้คืนนะครับ เป็นพระอยู่ก็ยัง อยู่กับผมอยู่นะครับองค์นี้ ไม่รู้จะนานเท่าไหร่นะครับ เป็นพระอายุ20 ปี นะครับ เดี๋ยวนี้ก็71 ปีนับเอาเลยนะครับ สนิมแดงด้านหลังนะครับ ไม่แห้ง สวยจริงๆนะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกันขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ